สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะเรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนสวยนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักการขยายพันธุ์และการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ การขยายพันธุ์ดอกไม้ ได้แก่การตอนและการเพาะเมล็ดนะคะ การดูแลรักษาก็คือการรดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็ไม่เด็ดแล้วก็ทำลายดอกไม้นะคะแค่นี้ดอกไม้ก็จะอยู่กับเรา คงความสวยงามและความสดชื่นให้เราได้ตลอดเวลานะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปดอกไม้นะคะตามจินตนาการที่เด็กๆชอบนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเล่า เรื่องนะคะแล้วก็ส่งคลิปการเล่าเรื่องให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการอ่านอันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่ 23 นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว มาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะบออุพอบทพออีพีไม่เอกที่บทที่ 23 สรสระอเอือเอือสระเอือบทที่ 23 สระเอือ รอรออเอือเอือรอเอือเรือ รอเอือเรือ รอเอือเรือสอเอือเสือ สอเอือเสือไม่เอกเสือสอเอือเสือไม่โทเสื้อบอเอือเบือไม่เอกเบื่อนอเอือเนื้อไม่โทเนื้อชอเอือเชือไม่เอกเชื่อชอเอือเชือไม่โทเชื้อหออีผีสอเอือเสือไม่โทเสื้อผีเสื้อกอลอเอือเกลือ อ่านเป็นคำนะคะเรือ เสือ เสือเสื้อเบื่อเนื้อเชื่อเชื้อผีเสื้อเกลือ กิจกรรมการเขียนนะคะ แบบฝึกอ่านและเขียนคำพื้นฐานนะคะหน้าแรก เขียนคำว่า สอไอใสไม่เอกใส่ พออกนอคนขอเอาเขา ขออายอขาย หน้าที่สองนะคะมอะนอมันขออาวอขาวไม่ถูกข้าวพออพอไม่เอกพ่อหอนออูหนู อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิป